ครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวเทศบาลกุดข้าวปุ้นแล้วนะครับปตท.เปิดใหม่นะครับ มีเติมน้ำมันมีกาแฟนะครับ แต่ยังไม่มีร้านสะดวกซื้อนะครับโอเคโอ้พระธาตุนะครับ พระธาตุด้านหน้าเรานะครับ เห็นเป็นเจดีย์เหลืองๆนะครับ เป็นพระธาตุนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะไปนาผือนะครับ ไปนาผือ เราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปปทุมราชวงศานะครับ ถ้าเรามาเส้นที่เส้นพนาที่ผมแจ้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะวิ่งสวนกันนะครับ เนี่ยเราไปทางนี้ ถ้ามาทางพนาก็จะมาจากทางนู้นนะครับ ก็จะวิ่งสวนกันกับเรานะครับ ถ้ามาเส้นพนานะครับ จะต้องเลี้ยวซ้ายนะเพื่อไปปทุมราชนะครับ แต่เรามาเส้นนี้เส้นก็ต้องเลี้ยวขวานะครับ เรามาเส้นพนานะครับเส้นเลี้ยวซ้ายยุทธการไปพนานะครับก็สิมีแยกบ้านสี่แยกนะบ้านสี่แยกเขาเลี้ยวมานะครับเขาก็สิมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปแต่นี้เขามาอีกเส้นหนึ่งเขาก็มาเลี้ยวขวานะก็แม่นว่าเลี้ยวแยกเมื่อกี้นี่ก็สิไปนาผือนะครับนาผือขึ้นไปดอนตาลนะครับ ขึ้นไปชนุมานดอนตาลนะครับ เส้นเมื่อกี้นี่นะครับเส้นนี้เขาก็สิไปปทุมราชนะครับฮอดปทุมราชเลี้ยวซ้ายก็สิไปเมืองอำนาจนะครับเลี้ยวขวาก็สิไปนาผือนะครับบรรยากาศสองฝั่งทางก็สิโอ้ยแบบเขียวขจีเบิดได้พี่น้องนะครับเนื่องจากว่าฝนลงเนาะช่วงเมื่อกี้นี่ฝนลงนำๆกันนะครับพายุเข้าแน่นะครับหญ้าก็ขึ้นนะครับเขาก็เขียวนะครับ จากแห้งแล้งนะครับก็กลายเป็นเขาเขียวครับบาดนี้นะครับเส้นทางนี่ก็โอ้ทางดีหลายครับพี่น้องนะครับทางดีแห้งนะครับขับรถก็สบายนะครับบ่อันทรมานทรกรรมนะครับ <laughs> นะครับคือสมัยก่อนเนาะทรมานทรกรรมเมื่อนี้ก็เดินทางไปไสมาไสก็สะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเชื่อมของ อำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งนะครับ หรือว่าทางออก ทางหมู่บ้านนะครับ ทางชนบทนะครับ บ้านเฮาเอิ้นทางหลวงชนบทนะครับ เป็นทางหลวงชนบท บ่แม่นทางหลวงนะครับคันทางหลวงก็สิเป็นทางเส้นใหญ่ๆนะครับ เส้นใหญ่เส้นหลักเส้นใหญ่นะครับ เข้าซอยเข้าหมู่บ้านแบบนี้นะครับก็สิเป็นทางหลวงชนบทนะครับเนาะ ทางหลวงชนบทก็สิ เป็นหน้าที่รับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทนะครับ ส่วนซอยที่แยกออกจากทางหลวงชนบทนี่นะครับก็สิอยู่ในส่วนของรับผิดชอบของอบตนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หรือว่าทางหลวงชนบทบางช่วงนะครับก็สิ มอบให้กับอบตก็มีนะครับโอนให้อบตเป็นคนดูแลก็มีบางเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ก็สิเป็นความรับผิดชอบเองนะครับทางหลวงชนบทเป็นคนรับผิดชอบนะ หรือสมัยก่อนก็ ทางหลวงทางรพสนะครับนะ เด็กน้อยบ่สมัยใหม่บ่ฮู้กัน คันแม่นรุ่นเก่าๆคนมีอายุแน่เขาก็สิฮู้นะครับว่าทางรพสนะครับนั่นล่ะครับ ก็เปลี่ยนรพสนะครับมาเป็นทางหลวงชนบทนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่หน่วยงานเก่านะครับจะเปลี่ยนชื่อใหม่ อีก11โลนะครับสิฮอดปทุมราชวงศานะครับ ตอนนี้ก็ 11:56 น.ครับ เขาคืองามแต่มาเขียวเลยครับขวามือเฮานะโอ้ยมันหว่านกัน เขียวเลยแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันสูงปานใดครับได้ประมาณ5เซน10เซนนี่ นี่ถ้าแม่นฝนทิ้งช่วงนี่ก็สิเหลืองเลยครับนี่ ต้องลุ้นว่า ลุ้นให้ฝนตกนะครับเนาะฝนตก เข้าที่หว่าน จั่งสิบ่ได้เหลืองตายยืนนะครับ อีก10กิโล ปทุมราชวงศานะครับ ผมก็มีหมู่อยู่ปทุมราชอยู่ผู้หนึ่งนะครับ อยู่บ้านผู้ละทั้ง บ้านนี้หยังเนาะบ้าน หน้าหว่าครับผู้หนึ่งแล้วก็อยู่บ้านคึมใหญ่ผู้หนึ่งครับบ้านคึมใหญ่ บ้านคึมใหญ่หน้าหว่าผู้หนึ่งนะครับ สมัย มาราชการอยู่ ภูสิงห์นะครับมาอยู่ภูสิงห์เนี่ยนะครับ สถานีโทรคมทางอากาศ แล้วผมก็เลาะกินเหล้าซะบ้านหมู่แล้วครับ นะครับ ยามบ่ได้เข้าเวรแต่ว่านะครับ บ้านคึมใหญ่ คึมใหญ่ก็อยู่ใกล้ภูสิงห์นะครับเนาะ นาหว้านี่ก็ห่างจากภูสิงห์มาประมาณ 10 โลอยู่ครับ พากันขับมอไซค์มา มาก็มากับหมู่นะครับ มาชุดหนึ่งอั่นเอารถใหญ่มา รถปิกอัพมา หมู่มันพามา ผมบ่ฮู้หรอกมันสิพาผมไปไส พาผมมา มันก็พา มันก็มานำมันเลยครับ มันบอกว่าสิไปหาหยัง ไปหาหมู่ว่าซั่น มานั่งกินเหล้า เมาครับ เอารถเขาเจ้ามาซ้ำ เอารถเขาเจ้าไปชนอีก โอ้ย นี่เป็นปวดหัวคักครับ ผมน่ะบ่เมาปานใดดอกครับ ผมกินแบบ เฮากินพอส่ำหนึ่งเฮาก็ฮู้แล้วว่า คือนะครับ เฮาน่ะขับรถได้ครับ บ่เมา คือเมาอยู่แต่เมาบ่หลายนะ เมาแบบขับรถได้นะ แต่หมู่ผมนี่ติแบบเมาแบบ อุ้ย เมาอีหลีเลยครับ หมู่ผมเมา ขับแบบ อื้อหือ ทางโค้งบ่โค้งเลยครับ หักเลี้ยวบ่ทันใส่หัวเฮือนเขาเจ้า <laughs> โอ้ย เป็นพาข้อยไป แต่ว่า โอ้ วีรกรรมหลาย สมัยก่อนวัยรุ่นนะครับ เกือบได้ติดคุกแล้วครับ <laughs> ช่วงนั้นเนี่ยมาเข้าเวรอยู่ทางล่างนะครับ อยู่หลังโรงเรียนบ้านละพวนนะครับ มันสิมีดรอปโซนอยู่หั่นนะครับ สำหรับเป็นคลังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มาเข้าเวรทางล่าง เปลี่ยนรอบกันนะครับ คันผู้ใดเข้าทางล่าง รอบหน้ากลับจากพักก็ขึ้นไปเข้าเวรข้างบนนะครับ เข้าเวรทางภูนะครับ ใครอยู่ทางภูก็ลงมาอยู่ทางล่างนะครับ สลับกัน เพราะว่าสิให้อยู่แต่เทิงภูตลอดก็ มันก็สิ โอ้ย มันก็สิบ่เห็นผู้สาวแล้วเนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องนะครับ ลงไปทางล่างพอได้เห็นสาวนักเรียนนะครับ ย่างไปขึ้นรถไปเรียนไปในตัวจังหวัดนะครับ นักเรียน ม.นะครับ ไปเรียนในตัวจังหวัด เพราะว่าโรงเรียนบ้านละพวนก็เป็นโรงเรียนประถมนะครับ ยามเช้าๆ สิมีนักเรียนขี่มอไซค์หรือว่าย่างมาจากบ้านละพวนมาขึ้นรถโดยสารผ่านหน้าดรอปโซน พอได้นั่งแนมเบิ่งอยู่ครับ ลางเทื่อก็พู้นแหล้ว ยามแลงก็เข้าบ้านละพวนพู้นล่ะครับ เข้าบ้านละพวนไป เซ็นเหล้าครับบัดนี้ <laughs> หาเซ็นเหล้าใส่บ้านนะครับ ใส่บ้านก็ให้เซ็นเด้อ บ่แม่นบ่ให้เซ็นนะครับ เซ็น ให้เซ็นเฮาก็เซ็นนะครับ สิ้นเดือนมาก็หักนะครับ เอาเงินมาจ่ายเพิ่นนะครับ บ่มีก็เซ็น เซ็นแล้วก็กิน กินแล้วก็เมานะครับ <laughs> ชีวิตวัยรุ่นนะครับเนาะ ช่วงนั้นบ่มีภาระหยังเด้ครับ มีแต่ตัวเจ้าของเองนะ ผู้แสผู้สาวก็ทันมีเนาะ ส่งให้แม่แหน่ก็เดือนละพันจั่งซี้นะครับ ใช้ชีวิตวัยรุ่นคุ้มค่าอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวฮอดใกล้ๆฮอดปทุมราชเดี๋ยวมาอีกทีนึงครับผม ตอนนี้เราจะถึงเทศบาลปทุมราชวงศาแล้วนะครับ เทศบาลปทุมราชวงศา โอ้เขางามขนาดเลยพี่น้องตัวมือนี่นะครับ โตกากันโอ้คือเสมอพรึบดีครับโอ้แปลงนี้แห้งเสมอพรึบเลยครับเขียวมาซั่น โอ้งามแฮงครับเขาแปลงนี้ งามงาม เที่ยง5 นาทีแล้ว ไทยฟู้ด เข้าสู่เขตเทศบาลแล้วนะครับ ขวามือเข้าก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาด อิหยังล่ะโอ้ยพี่น้องเลย ตลาดสดนะครับ ปทุมราชวงศานะครับ ทางกับท่านแล้วตัวครับเนี่ยนะครับทางท่านแล้วอยู่โอ้เฮ็ดโดนไป2 ปีแล้วด้วยเนี่ย มาตรวจสถานีนี่2 ปีท่านถนนท่านแล้วอยู่ ยูเทิร์นอยู่ไสละบาดนี้โอ้ยยูเทิร์นอยู่ไกลแต่บาดนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยยูเทิร์นจักโลเนาะบัดนี้เนาะ อ้าโถคือเฮ็ดยูเทิร์นไว้ไกลเลยครับ ชาวบ้านเขาสิไปหาสู่กันจั่งใดบัดนี้ <laughs> นะครับโอ้ยูเทิร์นไกลโพดครับนี่ยูเทิร์นเป็นกิโลเลยไหมแล้วชาวบ้านตรงหน้าตลาดตรงนี้เขาสิเฮ็ดจั่งใดเขาอยู่จั่งใดโอ้ตายตายบ่รู้ตนไทบ้านเลยเนาะเฮ็ดยูเทิร์นก็ได้ไกลแรงครับโอ้ไกลเติบอยู่เดะพี่น้องนะครับยูเทิร์นของปทุมราชนี่แหมคันเลี้ยวผิดนี่แม่นโอ้ปวดหัวเลยครับขับรถยูเทิร์นไกลแรง